เมื่อมีอาหารจำนวนเยอะสุดๆอยู่บนโต๊ะต่อหน้าเธอและเพื่อนๆของเธอ มันจะเป็นการผจญภัยที่แสนสนุก เราจะพิสูจน์กันให้ดูที่นี่เดี๋ยวนี้ใน challenge หลายชั้นของเรา เอาละเราจะเริ่มกันจากขนมแสนอร่อยอย่างมาการอง จูเลียได้แค่อันเดียว และแค่อีกไม่กี่ชิ้นสำหรับอีธานและส่วนเอมม่าได้เยอะกว่าเพื่อนเลย นี่ไม่ยุติธรรมเลย ทำไมเธอถึงได้ใหญ่ที่สุดอะเซ็งสุดๆ ฉันคือคนที่โชคดีที่สุด บางทีเรามาแบ่งกันดีไหมโอ้ไม่ละ ก็ได้ตามใจ นี่มันเล็กมากๆเลย โอ้ยตาฉันยังใหญ่กว่าอีก หยุดไร้สาระได้แล้วเธอทำให้ฉันกลัว ฮ่าฮ่าตลกดีนะอีธาน ถึงเราจะไม่ได้เยอะ แต่มันก็อร่อยมากๆเลย เธอพูดถูก ฉันยังหิวอยู่เลยอะ ฉันมีแผนแล้วล่ะ เรามาแอบจิกจากจานของเอมม่าดีกว่า จัดไป เอาละนะ ได้มันแล้ว ขออีกอันนะ ไม่มีปัญหา นี่พวกเธอ เธอจะไม่เหลือให้เอมม่าเลยเหรอ เดี๋ยวเธอก็สงสัยหรอก ให้ตายนี่มันเยี่ยมสุดๆเลย และตอนนี้เราก็จะได้กินหนำใจแล้ว ฉันถูกปล้นกลางวันแสกๆสามสองหนึ่งกระเทียมสำหรับทุกคน นี่ไม่ใช่จานที่ดีที่สุดใช่ไหม นี่มันมากเกินไป ฉันทำไม่ได้ เธอว่าแบบนั้นเหรอ นี่ดูก่อน ได้อันเดียวก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ อีธานเธอเริ่มก่อนสิ ลูกผู้ชายอกสามศอกนะ ฉันทำอะไรผิดถึงต้องโดนแบบนี้ด้วย เอ้ยกินอีก รสชาติเป็นยังไงล่ะ เธอคิดว่ายังไงล่ะ แย่ที่สุดเลยโถอีธานที่น่าสงสาร ปล่อยฉันเถอะ เธอเริ่มเลยเอมม่า ฉันมีทางเลือกแล้วใช่ไหม หรือมี อย่าแม้แต่จะคิด โอ้ให้ตาย นี่มันแย่กว่าที่ฉันคิดอีก ฉันบอกเธอแล้ว จูเลีย กินสิ เออมีคนเรียกฉันพอดีอะนั่งลงและอย่ามาโกหก ก็ได้ก็ได้ ดีขึ้นเยอะ <laughs> ฉันเข้มแข็งฉันทำได้ อีธานอย่าใจร้ายนักสิ ดูสิว่ามันตลกขนาดไหน ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยนะเนี่ย รู้ไหมยังขาดใครไป แวมไพร์ยังไงล่ะ หยุดเลยอีธาน อีกแค่นิดเดียว เธอกินกระเทียม ส่วนฉันจะกินเธอ ออกไปนะ แค่นี้ก็ลำบากมากแล้ว จูเลียเธอโอเคไหม โดนจังๆเลย ขอบคุณสวรรค์ในที่สุดมันก็จบแล้ว ฉันหวังว่าเราไม่ต้องเจอแบบนี้อีกแล้วนะ เธอเอาชนะแวมไพร์ได้สาวๆเก่งมาก ขอให้เป็นอะไรดีๆบ้างรอบต่อไปเราได้แพนเค้ก ทุกคนได้จานของตัวเองแล้วบางคนก็ได้สีสันสดใสมากกว่าคนอื่น ฉันหิวจะตายอยู่แล้วงั้นฉันเริ่มนะ ฉันจะเพิ่มความอร่อยลงไปอีกด้วยวิปครีมและก็ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ด้วย มันออกมาดูดีสุดๆ อืมอร่อยแบบเลียนิ้วเลย ตาเธอล่ะเอมม่า ฉันจะเพิ่มมันลงไปเหมือนกัน ก่อนอื่นฉันจะทำให้มันใหญ่ขึ้น โดยที่นวดแป้งนี่ละ และตอนนี้มันก็กลายเป็นเครปยักษ์ เอาไปสิ ฉันจะใช้ให้หมดกระป๋องเลย แล้วก็เพิ่มมาร์ชเมลโล่แล้วก็ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ด้วย นั่นดูเหมือนเค้กเลย ตอนนี้ฉันมีความสุขจุง แล้วเธอจะยัดมันเข้าปากได้ยังไงนะ ไม่ต้องห่วงฉันทำได้สบายมาก ฉันก็อยากทำเหมือนกันน่ะส่งมาให้ฉันที อ่านี่ โอ้เร็วเข้า อ๋อมันกำลังจะหกแล้ว เต็มตัวพวกเราเลย โทษที เอานี่ไป โอ้ให้ตาย และครั้งนี้เรามีหมากฝรั่งอีธานได้แบบนับไม่ถ้วนเลยจูเลียได้ไม่น้อยกว่าแต่อาม่าสีได้ชิ้นเดียวเองก็สู้ๆนะ อ๋อ ถอยไปมันเป็นของฉัน ไม่ต้องว่าขนาดนั้นก็ได้ อ้อมเรามาเริ่มกันดีมะมันดูน่ากินแล้วก็มีเยอะมากด้วย ไม่แน่ใจว่าเขาจะยัดลงปากได้หมดไหม ฉันว่าฉันได้เยอะกว่า <laughs> หยุดอวดได้แล้วแล้วก็มีหมากฝรั่งเหมือนกันแหละ นี่จูเลีย อ๋อ อ่ะฮะอ่ะฮะฉันจะหลอกเขาเป็นไงจากนั้นแล้วก็เอาหมากฝรั่งให้หมดเลย ฉันมีสิ่งที่ฉันต้องใช้แล้ว อ๋ออีธาน อะไร ดูตรงนั้นสิ เออ มันได้ผล ฉันจะมัดเขาไว้ เอาหมากฝรั่งมาเร็ว ฮะอะไรหยุดนะนั่นมันของฉัน ไม่ เราหลอกเธอนะ เอาคืนมานะพวกหัวขโมย หยุดตะโกนสักที ฉันทำให้เขาหุบปากได้ไงนะ อ๋อน่าจะใช้ได้แหละ ทำดีมาก ในพริบตาก็มีมะนาวมาเสิร์ฟแล้ว ฉันรู้ว่านี่ไม่ใช่ของโปรดของใครแน่แต่ยังไงพวกเธอทั้งสามก็ต้องกินมันอยู่ดี จูเลียเธอเริ่มเลย โอเค อ๋อเอ้ยเปรี้ยว เออ ไม่ไหว ต่อเลยอีธาน ก็ได้ โอ้ให้ตายนี่มันจะเปรี้ยวเกินไปนะฉันต้องหลั่งน้ำตาแน่เลยเอมม่าไม่ไหว ง่ายมากถึงจะเปรี้ยวแต่ฉันก็รับมือได้ เอาเอาไม่ ฉันรับไม่ไหวเอ้อ อย่าถุยนะ แต่ถ้าเราเอามาเป็นน้ำผลไม้ล่ะ ไอเดียดีมากจูเลีย ฉันมีกอกด้วย อีธานส่งแก้วมาให้ฉันที จัดไป ว้าว มันได้ผลแก้วเดียวไม่พอ
What?
ไม่ต้องห่วง เออฉันว่านั่นก็จะไม่พอนะ อีกอันสิ อันนี้ฉันมีอันที่ใหญ่อีกด้วย และมันก็เกือบเต็มเลย ฮ่าพวกเธอทำได้ดีนี่ เอาจานนี่ไปด้วยสิ หาอย่างอื่นมาให้ฉัน ฮ่าฮ่านี่น่าจะเปรี้ยวสุดๆเลย ครั้งนี้เป็นของดีละอีธาน ใช่เลยฮอทดอก หนึ่งอันสำหรับเอมม่าอีกไม่กี่อันสำหรับจูเลีย และอีกเป็นตาอีธาน ฉันก่อน และแน่นอนฉันอยากเพิ่มซอสมะเขือเทศและก็มัสตาร์ดลงไปด้วย และฉันล่ะ เดี๋ยวก่อน ถึงเวลากินแล้ว โอ้นี่มันดีมากเลย ดูก็รู้แล้ว อีธานจัดเลย นี่มันรอบที่ดีที่สุดเลย เอมม่าขอยืมซอสหน่อยดิ แน่นอน เจ๋ง ฉันมีแบบพิเศษเหมือนกันนะ อีธาน ว้าว ว้าวสุดๆเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ฉันคนสุดท้าย แต่ฉันจะอ๋อนึกออกแล้ว ฮะ ฉันจะแกล้งคุณหมูตรงนี้ มันจะออกมาตลกมากเลยไหม อีธานนี่สำหรับเธอ อีกอันเหรอ เยี่ยม มันไม่เคยมีคำว่ามากเกินไป โอ้ โอ้ <laughs> ตลกจัง ท้ายแต่ไม่ท้ายสุดหมากฝรั่งกลับมาอยู่บนโต๊ะอีกแล้ว จบได้สวยมากเลยใช่ไหม จูเลียได้ตกสูงเลย อีธานก็ไม่แย่ ส่วนเอมม่าโชคร้ายอีกแล้วสิ เอาไม่เอานะ ฉันพร้อมแล้ว มาเลย ฉันจะเคี้ยวมันให้ชั่วชีวิตเลย พวกเธอเห็นนี่ไหม ไม่มีทาง ว้าว สีเขียวนี่ไม่เข้าพวกเธอเท่าไหร่นะ พวกเธอหลับไป ทั้งหมดนี้จะอยู่ในปากฉัน นี่เป็น challenge ที่ดีที่สุดเลย เย้ ฉันรู้นะว่าเธอได้เยอะที่สุด ก็จริงอาจจะน้อยกว่า แต่ยังไงหมากฝรั่งเป็นหมากฝรั่ง ฉันอยากได้อีก ปิ๊งไอเดีย แค่เวทมนต์นิดหน่อย แล้วก็โชคงั้นก็ ดูนะ นี่คือหมากฝรั่งอันยักษ์ เธอทำได้ยังไงอะ
What?
ตอนนี้ฉันมีความสุขมากเลยยำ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  ถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้ว โอ้ช่วยด้วยฉันกำลังลอยมันไปบนฟ้า ฉันก็อยากบินเหมือนกัน เย้มันได้ผล เฮ้ จูเลียกลับมา โอ้เธอด้วยเอมม่าพวกเธอกำลังไปไหนกัน เมื่อโต๊ะของเธอเต็มไปด้วยอาหารแสนอร่อยแถมยังเยอะแยะอีกด้วยและเมื่ออาหารแบบนี้ยังกลายเป็นเกมน่าสนุกสนุกได้อีกด้วยต้องขอบคุณเอมม่าอีธานและก็จูเลียที่แสดงให้พวกเรารู้ว่าต้องทำยังไง